เขามีคนถามว่า Rengar กับ Kha'zix ต่างกันยังไงครับ อ่า คุณ Lastcrosser ครับ
อืมจริงๆมัน มันเป็น assassin เหมือนกัน แต่ว่าอ่า mechanic ของสองตัวละครนี้มันต่างกันอะ
อืม
ว่าไงดี คือเรนก้ามีอรรถประโยชน์ที่สูงกว่า
ก็
มันมีซีซีมันล็อกขาได้ แล้วก็เรนก้ามีความสามารถในการเอาตัวรอดที่สูงกว่า ในขณะที่ Kha'zix เองอ่ะจะมาพร้อมกับ skill ที่มีความ เอ โอ อี เพราะว่า Kha'zix สามารถที่จะ burst เอ่อด้วย Void Spike ได้ใช่ไหม Leap ก็มี damage เอ โอ อี Void Spike ก็มี damage เอ โอ อี แล้วก็ Taste Their Fear เนี่ย
อื ม
มันไม่ใช่ Taste Their Fear Leap อะมัน reset เวลาฆ่าได้ คือมันต่อเนื่องกว่า Rengar ไม่มีอะไรอย่างนั้นนะ Rengar เนี่ยคือต้องตีตัวเดียวเท่านั้น แล้วก็ต้องเล่นกับพุ่มไม้เล่นในในป่าเป็นหลักใช่ไหมแต่ Kha'zix มันเล่นในเลนได้ เวลาเข้า gank ในเลนกลางอย่างเงี้ย Kha'zix ก็จะเออ
อืม
Rengar ก็จะเสียเปรียบกว่า รวมถึง Rengar ไม่มี mechanic reset คือมันโดดได้ด้วย ulti กับพุ่มหญ้าถูกไหมแต่ว่าถ้าเกิดว่าฆ่าได้เนี่ยมันไม่ได้โดดใส่ตัวต่อไปได้นะ
อืม
คืออย่าง Kha'zix มันโดดตามได้ การ fight ต่อเนื่อง Kha'zix ก็จะดีกว่า แต่ Rengar มันก็จะได้เรื่องของ damage burst one unit อะ one target อะมันโหดกว่าไง เพราะว่า skill Q สองทีมัน มันแรงอะเออ
อืม ครับผม
ใช่
นั่นแหละครับ
อย่างอย่าง Rengar burst พลาดแล้วถอยง่าย แต่ Kha'zix ก็ถอยยาก
อา
คือ Rengar มันล้างได้ไง
อืม
มันมี skill ล้าง
ใช่ ความยืดหยุ่นของ Rengar ดูจะ ยังไงดี flexible กว่าแล้วกัน เออ ใช้คำนี้แล้วกัน Kha'zix ดูจะแบบโถม
ใช่ใช่
ไม่ ไม่กูตายก็มึงตาย ใช้คำนี้แล้วกันนะ แต่ Rengar แบบ พอมีจังหวะ สอง มีจังหวะให้แบบมีลูกล่อลูกชนบ้าง เออ
อืม
ประมาณนี้เนาะ